Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live ผมประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับผมวันนี้ก็เป็นวัน
อ่า วันนี้ก็วันพระด้วย
อ่าเป็นวันมาฆบูชานะครับผมตอนเช้าก็นะมีผู้คนไปใส่บาตรกันเยอะแยะมากมายเลยคุณปีเตอร์ไปใส่บาตรมาหรือเปล่าเอ่ย
มาฆบูชา อ่าใช่ ไม่ไม่ ผมไม่ทันใส่เลยเมื่อเช้ารถติดมาก
<laughs> มีรถติดด้วยเหรอครับช่วงไหนเอ่ย
ติดติดติดหน้าวัด
อ๋อติดหน้าวัดอ๋อนะนึกว่า
คนไปทำบุญเยอะ
ใช่ใช่นะครับผมตอนเช้านี้ครับคนนะชาวพุทธนะผมก็ไปทำใส่ทำบุญตักบาตรกัน
ใช่
เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเอาวันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้เช่นเคยครับผม
ข่าวไปเลยครับ
ครับผมนะและมีผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้เยอะแยะมากมายเลยนะผมก็เริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยนะครับผมก็บิ๊กแมตช์เลยนะครับผมคู่นี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพบกับทางของเชลซีนะครับผมคู่นี้ครับมีศักดิ์ศรีทางด้านของอันดับสองเป็นเดิมพันนะครับแล้วก็ส่วนแมนซิตี้นั้นก็มีสิทธิ์โอกาสแรงไล่ล่าแชมป์อยู่นะกับแมนยูนะครับผมก็เป็นทางด้านของเชลซีนะผมมาได้จุดโทษก่อนเลยนะครับผมนะแล้วก็เป็นทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นยิงไปติดเซฟของโจฮาร์ทก็ให้นะ
อ่า ใช่ โอ้เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลย
ใช่ผมคือรูปเกมเนี่ยแมนซิตี้นั้นบุกแหลกอยู่แล้วแหละนะแต่เชลซีก็มาลูกโต้กลับดีนะผมก็มาได้จุดโทษแต่แลมพาร์ดยิงไม่เข้าหลังจากนั้นครับเมื่อแลมพาร์ดยิงไม่เข้านะผมก็เป็นทางของยายาตูเล่นะผมมายิงให้
ใช่ โดนเลย
เชลซีครับขึ้นนำเอ้ยให้แมนซิตี้ขึ้นนำครับนาทีที่หกสิบสามนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ตัวสำรองครับคาร์ลอสเตเบสคนนี้ยิงเชลซีประจำทุกนัดนะลงเมื่อไหร่ยิงเมื่อนั้นนะผมก็มาปิดท้ายประตูที่สองครับให้ทางด้านของแมนซิตี้นั้นเอาชนะเชลซีไปสองประตูต่อศูนย์นะผมก็เก็บสามแต้มก็นำห่างเชลซีที่สามถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันนะผมแล้วก็ไล่ตามแมนยูสิบสองคะแนนนะก็ยัง
อ่ะ อ่ะ
ยังมีสิทธิ์อยู่ในในความเป็นจริงก็ยังมีสิทธิ์อยู่ในการล่าไล่ล่าแชมป์นะก็มาที่
ใช่
นิวคาสเซิลบ้างนะครับผมอันนี้ก็เมื่อวานนี้ครับเอ่อเปิดบ้านรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมนิวคาสเซิลตอนนี้ฟอร์มแรงมากนะนิวคาสเซิลฟรองก็ว่าได้นะฝรั่งเศสเลยนะครับ
กลายเป็นฝรั่งเศสไปแล้ว
ใช่นะผมมีแฟนบอลนะเอาทาสีธงชาติฝรั่งเศสด้วยนะก่อนก่อนเตะ
แต่ก่อนแต่ก่อนอาร์เซนอลเป็นฝรั่งเศสนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาร์เซนอลจะเป็นอังกฤษ
ใช่อันนี้เป็น ใช่แล้วก็เป็นนิวคาสเซิลแทน
แล้วแล้วกลายมาเป็นนิวคาสเซิลจะเป็นฝรั่งเศสแทน
นะใช่แล้วแล้วผมเมื่อวานนี้นะผมก็เป็นบิ๊กแมตช์ที่ว่าสนุกครับนิวคาสเซิลกับเซาท์แฮมป์ตันครับก็มีศักดิ์ศรีด้วยการที่หนีจากบ๊วยนะหนีจากโซนตกชั้นขึ้นมานะครับผมเพราะว่าตอนนี้คืออันดับนั้นไล่ไล่ที่โซนตกชั้นแล้ว
ใช่
ก็เป็น
คะแนนไม่ทิ้งห่างกัน
ใช่ผมก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลนะผมเปิดบ้านเมื่อวานนี้ครับก็เอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไปสี่ประตูต่อสองด้วยกันนะครับผมว่านิวคาสเซิลนั้นเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนั้นขึ้นนำก่อนด้วยนะแล้วก็นิวคาสเซิลนั้นพลิกกลับมายิงได้ชนะนะครับผมไปสี่ประตูสองผมก็ทำให้นิวคาสเซิลนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับ แล้วก็มาที่ ผลอีกคู่หนึ่งนะครับผมเป็นฟุตบอลเอ่อ แคปิตอลวันคัพนั่นเองนะครับผมเป็น
อ่านัดนัดชิงชนะเลิศ
นัดชิงชนะเลิศนะครับผมนั่นคือทางของสวอนซีนะครับผมพบกับทางของแบรดฟอร์ดนะครับผมเป็นเป็นไปตามคาดนะครับสวอนซีนะชุดใหญ่ใส่เต็มเลยหลังที่เก็บไว้ครับเมื่อวานนี้ครับก็ไล่
ใช่ มิชูนำทัพ
ใช่ครับผมก็ไล่ถล่มแบรดฟอร์ดไปกระจุยกระจายครับห้าประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับผมห้าประตูนี้ก็เลี้ยงหน้ากันยิงเลยนะครับผม ชนิดที่ว่าแบบนะ กระหน่ำ summer sale นะให้รู้กันเลยว่ากูเต็มพร้อมกว่านะก็ถือว่าฝีมือดีนะครับสำหรับไมเคิลลาดูนะผมมาคุมทีมนัดแรกด้วย
นะ อ่า อ่าแล้วแล้วก็ทางด้านแบรดฟอร์ดเนี่ยเหลือสิบคนด้วย
ใช่ผมนะลาดูก็คว้าแชมป์แรกให้กับสวอนซีไปนะครับผมก็ทำให้คว้าแชมป์ไปนะสำหรับสวอนซีก็ได้ไปเล่น
อ่า ยูโรป้า
ยูโรป้าฤดูกาลหน้าด้วย
ยูโรกาน่า
นะถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นดีใจด้วยครับสำหรับสาวกหงขาวสวอนซีเขาบอกหงหงแท้
ใช่
<laughs> สวอนซีนะ
หงบริสุทธิ์
ผมบริสุทธิ์ครับผมแท้นะครับผมแล้วก็มีแกชโชซีไอเตอรี่ครับเมื่อวานนี้นะครับผมก็มีเตะด้วยกันหลายคู่เลยผมบิ๊กแมตช์นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานพบเอซีมิลานนะครับผมคู่นี้นะผมมันมากนะผมก็เป็นทางด้านของเอซีมิลานครับได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยนะผมจากทางของเอเชโรวีนั่นเองครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก่อนที่นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับเป็นอินเตอร์มิลานครับมาตีเสมอได้ผมจากทางของเอ่อสเกโตสเกลโดนะผมนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมก็ทำให้แบ่งกันไปนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะผมก็เจ้าไปคนละหนึ่งแต้มนะก็ถือว่าตอนนี้อินเตอร์มิลานก็ยังเอซีมิลานยังอยู่อันดับสามอยู่ของตารางนะครับ
นะ อ่าอันดับก็เกาะกลุ่มกันอยู่
เกาะกลุ่มอยู่ครับถือว่ายังดีอยู่นะสำหรับเอซีมิลานนะครับฟอร์มดีจริงๆนะยังไม่แพ้ยังไม่แพ้มาต่อที่คู่นึงครับผมยูเว่นะครับผมวันนี้ครับจ่าฝูงครับเปิดบ้านรับการเยือนของเซียนานะครับผมฟอร์มยูเว่ตอนนี้ถือว่ายังแรงอยู่นะครับสำหรับ
ยังร้อนแรงอยู่
ใช่นะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านก็ไล่ถล่มเซียนาเหมือนกันครับสามประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ได้ทางด้านของโจวินโก้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของลิสไตเนอร์นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยป็อกบานะครับผมสามเม็ดนะผมก็ทำให้ยูเว่นั้นยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับสามประตูต่อศูนย์ด้วยกันแล้วก็ผลคู่อื่นนะผมก็มีทางด้านของเอ่อกายาลี่นะครับผมก็เอาชนะทางของโตริโนไปสาม สี่ประตูต่อสามนะครับแอตแลนตานะครับผมก็แพ้ทางของโรม่าไปสองประตูต่อสามครับซามโดเรียเอาชนะทางของคิโอไปสองประตูต่อศูนย์ปาม่าผมเอาชนะแพ้ทางด้านของคาตาเนียไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็มีฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับผมก็เป็นทางด้านของแอตมาดริดนะครับผมวันนี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอลนะครับผมคู่นี้นะผมมีประตูเดียวนะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับผมแอตเลติโกมาดริดนะผมก็มาได้จุดโทษนะครับผมก็เป็นทางด้านของฟันกราวครับมายิงให้แอตมาดริดนั้นเอาชนะไปหนึ่งประตูสองครับเป็นหนึ่งประตูศูนย์ครับนาทีที่สามสิบแปดนะแล้วก็แอตมาดริดนั้นก็เหลือสิบคนด้วยนะแต่ก็ยังสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับผมก็ยังไล่จี้บาร์เซโลนามาห่างๆนะยังอยู่แบบสองอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อ่าฮะ ใช่
แล้วก็มีคู่อื่นนะครับผมก็เป็นเซลตาบิโก้ผมเปิดบ้านเอาชนะทางของกรานาดาไปสามประตูต่อหนึ่งครับ เรอัลเบติสนะครับผมก็เอาชนะทางของมาลาก้าไปสามประตูต่อศูนย์ครับบายากาโน่ผมแพ้ทางของบายาโดลิดไปหนึ่งประตูต่อสองครับ แล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมก็เป็นทางของดอร์ทมุนด์นะครับผมพบกับทางของกัตบักนั่นเองนะผมคู่นี้นะครับดอร์ทมุนด์เอ่อกัตบักกับดอร์ทมุนด์ก็แบ่งแต้มกันไปนะเพราะว่าเสมอผมก็เป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์นั้นได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากด้านของมาริโอเกเซ่ครับเป็นจุดโทษครับในที่สามสิบเอ็ดของก่อนที่ทางด้านของเจ้าบ้านครับกัตบักจะมาตีเสมอได้ครับนาทีที่หกสิบเจ็ดครับจากของอาร์มินยูเนสนะครับผมก็แบ่งแต้มกันไปครับคนละหนึ่งแต้มนะแต่ยังไง
ก็ยังอยู่ที่สอง
อยู่ที่สองก็ตามบาเยิร์นสิบเจ็ดแต้มโอ้
สิบเจ็ดแต้ม
แทบจะยกธง <laughs> นะอีกคู่หนึ่งครับผมก็เทอร์เฟียสครับก็เสมอเลเวอร์คูเซ่นไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสหนึ่งคู่นะครับเมื่อวานนี้บิ๊กแมตช์เหมือนกันครับก็เป็นการเจอกันระหว่างเปแชร์ครับเปิดบ้านแล้วก็มีของเอ่อโอลิมปิกมาเซนะผมก็เป็นเปแชร์นะผมก็เอ่อมาได้เป็นผู้ชนะแหละนะเก็บไปสองประตูศูนย์นะผมลูกแรกครับก็เป็นการทำตัวเองของมาเซผมก่อนที่ทางด้านลูกที่สองครับเป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากครับเบคแฮมนะครับเปลี่ยนลงมา
อ่า โอ้สุดยอด
มาวางบอลให้ทางด้านของชลาตันนั้นโขกเข้าไปด้วยนะสวยงามใช่ผมก็เป็นทำทำให้เปแชร์นั้นเอาชนะมาเซไปสองประตูศูนย์นะครับผมแล้วก็ส่วนคู่อื่นนะครับผมก็เป็นทางของริยงครับเอาชนะทางด้านของรอยองไปสามประตูต่อหนึ่งครับบอกโดก็แพ้ทางด้านของแบดไปศูนย์ประตูต่อสองครับเปแชร์ก็ยังเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับอ่ะวันนี้ก็นี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะผมมาที่ข่าววันนี้บ้างนะครับผมอ่ะข่าวสารของเราวันนี้มีอะไรบ้างครับผม
แจมแจม อ่ะ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของผมกันเลยก็วันนี้ก็เอาเกี่ยวกับสิงห์บลูก่อนเลยสิงห์บลูเชลซี
อ่าวันนี้มาข่าวเชลซีก่อนครับผม
ใช่ตอนนี้ก็มีข่าวว่าสนใจนักเตะอ่ากองหลังจะเอามาแทนที่แอชลีย์โค
อืมใครครับ
ก็สนใจไปทางด้านเลตันเบน
อืม
ของเอเวอร์ตัน
โอ้นี่มีข่าวมานานแล้วเหมือนกันนะตอนนี้กลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ กลับมาสนใจแล้วก็เตรียมทุ่มงบสิบสี่ล้านปอนด์ก็ประมาณเจ็ดร้อยล้านบาท
มา อือหือ
จะเอาตัวมาร่วมทีมไม่ได้ช่วงซัมเมอร์นี้
อืมนะ
นะ
ก็ถือว่านะต้องเตรียมตัวกระชากเลยนะว่าตอนนี้ก็แอชลีย์โคก็ฟอร์มยัง รุ่มๆดอนๆก็ถือว่ายังดีอยู่นะแต่หาตัวแทนไม่ได้
ใช่ ยัง ใช่ต่อต่อสัญญาแล้วก็ยังรุ่มๆดอนๆอยู่
นะเพราะว่าเบอร์ทาน นะแต่ว่าคนมาแทนแอชลีย์โคก็เบอร์ทานก็ถือว่ายังเล่นไม่ค่อยสมใจนะ
คนคนแทนนี่ก็ยังคิดหนักอยู่
ใช่ถ้าเป็นทางด้านของเลตันเบนยังถือว่าโอเคนะถือว่าเป็นตัวแทนในทีมชาติเหมือนกันนะ
ใช่ เพราะว่าเป็น
ตำแหน่งเดียวกัน
ใช่เป็นแบ็กซ้ายเหมือนกัน
อังกฤษเหมือนกันด้วยนะเล่นโหดเหมือนกัน <laughs> นะ
<laughs> นะ
อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งครับผม
ข่าวต่อมาก็เป็นทางด้าน ยายาตูเล่ของแมนซิตี้
อืม ครับผมเมื่อวานยิงเบิกล่องมาด้วย
ก็ อ่าก็ออกมา ประกาศให้ทีมแมนซิตี้เนี่ยแฟนบอลเนี่ยชื่นใจบอกว่าจะอยู่เล่นจน เลิกจนแขวนสตั๊ดเลย
อืมปิดนะจนจบที่นี่เลยถ้ามีโอกาสเป็นไปได้นะแมนซิตี้ต่อสัญญา
นะ ใช่ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ ก็ตอนนี้ยายาตูเล่ก็อายุยี่สิบเก้าปี
อืมนะโหยังเล่นได้อีกเยอะ
ถ้าอยู่อยู่จนเลิกเล่นก็คงอยู่เป็นสิบปี
อืม <laughs> นะ
สักสิบปี นะแปดแปดเก้าปี
ก็ต้องฟังไปแต่ถ้าบอลอังกฤษจริงๆเนี่ย
<laughs> แต่จะถึงหรือเปล่า
ใช่นะถ้าจะถึงป่าแต่
เพราะอายุสามสี่สามห้านี้ก็มีแววจะไปละ
ฝีมือยังดีอยู่ ใช่นะ
แล้วก็มาต่อกันที่ข่าว ก่อนเกมแชมเปี้ยนลีก
ครับผม
อ่าในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้
อ่า
อ่าก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์นี่แหละ
ครับ
เป็นคู่เรอัลมาดริดกับแมนยู
อ๋อใช่ใช่อ่า
อ่า ก็เป็นทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดของราชันชุดขาวเนี่ยเอาบอกว่า
ครับผม
ออกมาเหมือนเหมือนอ้อนทีมเก่าอ่ะ
อืม
ออกมาบอกว่า ถ้าถ้าเรอัลมาดริดตกรอบเนี่ยคงนอนไม่หลับหลายคืนเนี่ย
อืมนะพอตกรอบด้วยน้ำมือของแมนยูด้วย
นะ ใช่เพราะตกรอบด้วยทีมทีมต้นสังกัดเก่า
ทีมที่เขารักอีกทีมหนึ่งนะ
ใช่
แต่ถ้าเขาเขี่ยแมนยูตกรอบเขาจะนอนหลับใช่ไหม
อ่าใช่ <laughs> น่าจะนะ
นะเอ๊ะรักอะรักยังรักยังไงเนี่ยนะยังไงก็ต้อง
เออ ไม่ไม่รู้ว่ารักยังไงเหมือนกัน
<coughs> นะแต่ยังไงก็ต้องรักต้นสังกัดใหม่ไปก่อนแหละนะ
นะ นะ เพราะว่าเงินดี
ก็ถือว่า นะเพราะเงินดีนะฝีมือก็ดีนะครับผมแต่ก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆว่าโรนัลโดจะกลับมานะแต่ก็ต้องรอดูนะครับผมก็บิ๊กแมตช์คู่นี้ก็แข่งกันวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับผมสำหรับเรอัลมาดริดพบ
ใช่ ไอ้ห้ามีนา
ห้ามีนาพูดผิดครับนี่มันเลยเดือนไปแล้วห้ามีนานะครับผมไง
โอ้ยคุณคุณย้อนอดีตนะเนี่ย
มาดริดกับทางด้านของแมนยูนะแมนยูจะเปิดบ้านด้วยนะครับผมเองก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารออีกนัดหนึ่งนะเพราะนัดแรกเสมอมานะครับ มาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่ข่าวเชลซีบ้างนะเมื่อกี้อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยเลยนะของนักเตะคนนี้ครับที่เชลซีไล่ล่ามานานครับนั่นคือทางด้านของเฟรนี่นั่นเองนะครับผมนะก็เมื่อวานนี้ก็อาจจะทำให้สาวกทอฟฟี่นั้นถือว่าสะเทือนกันได้เลยนะผมหลังจากที่เจ้าตัวนั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าอยากสวมชุดยูนิฟอร์มกับสิงห์บลูจริงๆนะครับผมก็
อ่ะ อืม อ่าสีน้ำเงินเหมือนกัน
ใช่นะครับผมก็บอกว่าเออก็อยากจะเล่นในแชมเปี้ยนลีกด้วยนะมีความต้องการว่าเชลซีนั้นเป็นทีมใหญ่ก็ไม่แปลกถ้าเขาจะสนใจมาเล่นให้เชลซีและก็ขอเพียงแค่ว่าเชลซีนั้นกล้าทุ่มกล้าซื้อเขามาร่วมทัพนะถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าสนใจอะไรจริงก็ยินดีที่จะมาร่วมทัพสิงห์บลูอ่ะพูดถึงแมนซิตี้นะผมวันนี้ก็มีข่าวคราวครับของนักเตะคนนี้เลยนะผมนั่นคือหน้าของฟันกานั่นเองครับนักเตะที่มีข่าวรายวันเยอะแยะมากมายเลยนะผมก็ล่าสุดครับบิ๊กบอสเรือครับของแมนซิตี้ผมก็มีการไปเจรจากับทางด้านของเอเย่นส่วนตัวของทางฟันเก่าเราด้วยนะครับผมมีการพูดคุยกันนะผมเป็นการรายงานจากสื่อต่างประเทศผมก็ว่าทางด้านของ
อ่า ใช่
บิ๊กบอสเนี่ยของแมนซิตี้นะผมก็มีความต้องการที่จะทุ่มงบประมาณที่ว่าเยอะมากเหมือนกันนะผมในการที่จะคว้าตัวฟันเกามาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าเพราะว่าหลังจากที่ทางด้านของแมนซิตี้นั้นออกมาว่าทางด้านฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย พลาดที่ซื้อนักเตะฝีมือดีๆมาร่วมทีมโดยเฉพาะฟานเพอร์ซี่ด้วยที่มีข่าวตอนนั้นนะที่ว่าจะมาอยู่แมนซิตี้สุดท้ายก็ไปอยู่แมนยูแทนนะผมก็ทำให้ฤดูกาลนี้
ใช่
แมนซิตี้นะอาจจะพลาดถ้วยพรีเมียร์ลีกไปผมก็ตอนนี้ก็เลยเล็งศูนย์หน้าคนใหม่มานะครับแล้วก็เล็งไปที่ฟันเก่านะผมก็เตรียมที่จะทุ่มงบนั้นปาดหน้าเชลซีด้วยนะยังไงก็ต้องรอดูครับว่าฟันเก่านั้นจะเลือกย้ายทีมหรือไม่และจะย้ายไปอยู่ทีมไหนนะเป็นนักเตะที่เนื้อหอมจริงๆมีข่าวตั้งแต่โอ้โหปีตั้งแต่ปีที่แล้ว
นะ
<laughs> ยันปีใหม่นี่ยังมีตลอดทุกวัน
ข่าว ใช่ตั้งแต่ข่าวต้นฤดูกาลอ่ะ
ใช่เยอะมากเลยนะครับสำหรับฟันกาวนะครับผมเราก็มาปิดท้ายที่ข่าวหนึ่งครับผมคนนี้ก็เป็นนักเตะชื่อดังเหมือนกันนะครับผมก็ยังโชว์ผลงานได้ดีครับนั่นคือด้านของ เอ่อมาเบซุตโอซิลนั่นเองนะครับผมก็อยู่ทางของเรอัลมาดริดครับอ่านักเตะของทีมชาติ
อ่า เป็นเพลย์เมเกอร์ตัวเก่ง
เยอรมันนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผมก็ทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะผมก็มีการเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวเช่นเดียวกันนะครับของโอซิลในการคว้าตัวมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้านะครับผมก็ ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับก็รู้ๆกันแล้วครับฤดูกาลหน้าก็เป็นทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลามาคุมผมก็ตอนนี้ก็ร่างนะนักเตะนะครับที่ต้องการจะมาให้อยู่ในทีมมีใครบ้างก็ออกแอบไปติดต่อหลายคนแล้วนะก็ล่าสุดครับก็เป็นโอซิลอีกคนหนึ่งนะผมก็เป็นนักเตะเยอรมันอยู่ด้วยนะแล้วก็เคยอยู่เบเมนนะแล้วก็อาจจะกลับมาอยู่บาเยิร์นหรือไม่นะตอนนี้นะแล้วก็มาดริดจะขายหรือเปล่าเช่นเคยครับผมวันนี้เรามาปิดท้ายที่โปรแกรมนะครับผมวันนี้ก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่แล้วผมก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างเวสต์แฮมพบสเปอร์ครับเวลาตีสามครับทางทูสปอร์ตหนึ่งนะผมถ้าสเปอร์ชนะวันนี้นะผมก็จะขึ้นแทนที่เชลซีเลยนะเพราะ
เป๊ปอ่า อ่า แล้ว ใช่ครับ ที่สาม
ที่สามเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็เต็มที่ครับสำหรับสเปอร์แต่ก็อย่าชนะแล้วกัน
นะ
<laughs> แล้วก็กาโช
<laughs> โอ้มีแช่งด้วย
<laughs> แล้วก็กาโชซีไออิตาลีครับผมก็มีเรื่องของอูเดเซ่ครับผมก็แพ้นั่งของเอ้ยแพ้เลยอูเดเซ่พบกับทางด้านของนาโปลีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
โอ้ยังไม่ทันแข่งแพ้ซะละ
นี่ผมพูดอะไรมีการบอกแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งอูเดเซ่พบนาโปลีครับเวลาตีหนึ่งนะ ให้ผลซะแล้วแล้วก็ลาซิโอครับผมพบกับทางของเปสคาร่าครับเวลาตีสามนะครับผมนะไงใครเป็นแฟนทีมไหนก็อย่าลืมดูกันได้นะครับอาจจะดึกหน่อยแต่ก็เป็นบิ๊กแมตช์ทั้งนั้นครับที่สนุกนะครับ
อ่า ใช่ครับ
อ่ะยังไงวันนี้ก็คงหมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมก็จะมาพบกับพวกเราได้ใหม่เช่นเคยนะผมแล้วก็อย่าลืมครับติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์ Rakball ดอท เน็ต นะครับผมแล้วก็แชร์ข่าวเราใน Facebook แล้วผมก็ได้รับเสื้อเท่ๆอย่างนี้นะครับเสื้อตัวนี้แน่รักบอลนะผมก็ใส่ฟรีๆเลยนะครับผม
ใช่ครับเสื้อรักบอล สียืดสีขาว
ใช่นะผมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับพวกเราได้ใหม่เช่นเคยกับรายการรักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump. You really